ปลากรายยักษ์มีลูกด้วย โอ้โห ตัวใหญ่จริง ๆ เลยปลากรายที่นี่ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ หลายท่านนะครับคงรู้จักปลากรายนะครับ ว่าเป็นปลาที่มาทำเอาเนื้อมาทำลูกชิ้นนะครับ เอาเนื้อมาทำทอดมัน โอ้โห เป็นเนื้อที่นิยมมากเลยครับ แต่คงไม่มีกี่ท่านนะครับที่ได้รู้ว่าการเพาะพันธุ์ปลากรายนะครับ มีการเพาะพันธุ์อย่างไร วันนี้ครับรายการเศรษฐีเกษตรนะครับพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดลพบุรีครับ มาดูหน่วยงานของกรมประมงนะครับที่มีการเพาะพันธุ์ปลากรายมาหลายปี เพื่อจะไขข้อข้องใจว่าการเพาะพันธุ์ปลากรายนะครับจะพาให้คุณเป็นเศรษฐีได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามมาชมกันนะครับ โอมจงกลายเป็นลูกชิ้น วันนี้เรามาพบกับนักวิชาการผู้มากประสบการณ์ผอ.ณพัชร สงวนงาม แห่งศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดลพบุรี ที่จะมาเปิดเผยความรู้การเพาะพันธุ์ปลากรายกันครับ ทุกวันนี้ลูกปลากรายเป็นที่ต้องการมาก เพราะปีนี้เกิดฝนแล้ง น้ำในแหล่งธรรมชาติน้อย เพราะแม่พันธุ์ปลากรายในธรรมชาติ ถูกชาวบ้านจับไปขายเป็นปลาเนื้อกันมาก ทำให้มีลูกปลากรายในธรรมชาติน้อยลง ในขณะที่การเลี้ยงปลากรายเริ่มขยายตัวมากขึ้นครับ
สำหรับเหตุการณ์ช่วงนี้นะคะ ที่มันเป็นภัยแล้งมากเลยน้ำไม่ค่อยมีนะคะ เราไม่ต้องกลัวค่ะ ยังมีอาชีพเสริมนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปทำนาอย่างเดียว หรือทำสวนอย่างเดียวที่ใช้น้ำเยอะนะคะ มาหวนกลับมาที่อาชีพประมงเรานะคะ ก็คืออนุบาลค่ะ ใช้ถังกระมังเล็ก ๆสำหรับปลากรายนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ใช้ถังเล็ก ๆ หรือบ่อเล็ก ๆ วงเล็ก ๆ น้ำนิดเดียวนะคะ เราสามารถทำได้ค่ะทำได้ด้วยตัวท่านเองนะคะ ขาดข้อมูลก็มาศึกษาจากเรา เรายินดีสนับสนุนให้ข้อมูลเต็มที่เลยนะคะ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับถือเป็นการเปิดโลกเร้นลับของปลากรายนะครับ ซึ่งหลายคนก็ยังไม่รู้เขาเพาะกันยังไงนะครับ ผมอยู่กับผอ.ณภัทรแล้วนะครับ ต้องถามผอ.นิดนึงครับว่าปลากรายจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพาะเป็นอาชีพถือว่าคุ้มไหมครับ ถ้าจะเพาะกันเนี่ย
ก็คิดว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าต้นทุนไม่ได้เยอะเลยค่ะ
ต้นทุนไม่เยอะ
ค่ะ
คราวนี้ ถ้าผมจะเพาะปลากรายมั้งผมต้องมีความพร้อมยังไงมีบ่อยังไงมีต้นทุนยังไงครับผอ.
อย่างน้อยก็คือต้องมีบ่อขนาดเริ่มต้นเลยนะคะ สัก 800 ตารางเมตร
ครับ
อย่างน้อย 1 บ่อหรือ 2 บ่อ 3 บ่อแล้วแต่ต้นทุนของเราที่มีอยู่นะคะ
ครับ บ่อเพื่ออะไรครับ800ตารางเมตรเนี่ย
บ่อเพื่อปล่อยพ่อแม่พันธุ์ค่ะ
ครับ
เอาไว้เพาะพันธุ์ในบ่อนั้นเลยนะคะ
อ๋อครับผมครับ
ค่ะ
แล้วสำหรับพ่อแม่ก็ต้องมีบ่อของลูกด้วย
ใช่ค่ะมีบ่อสำหรับอนุบาลอาจจะใช้ถังกะละมังวงซีเมนต์เล็กๆได้หมดเลยค่ะที่มีอยู่ในบ้านงัดมาใช้ให้หมดเลยค่ะ
ผมมีโอ่งได้ไหม
ได้ค่ะได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ได้ทุกอย่างเลยเพราะผมมีลังโฟม
ค่ะ ได้ค่ะ
อะไรเงี้ยก็ได้ฮะ
ใส่ได้ค่ะใส่ได้หมดเลยค่ะลังใหญ่ก็ใส่อาจจะใส่ได้สองกระถางอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
กระถางที่เราเอาไปให้เขาวางไข่นะคะ
ไอกระถางนี่คือภาชนะที่ให้เขาวางไข่
ใช่ค่ะ
คราวนี้ครับต้นทุนนะครับเราจะมีอยู่เท่าไหร่ค่าพ่อแม่พันธุ์เท่าไหร่ค่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเอาอาหารอะไรว่ายังไง
ค่ะ ถ้าค่าพ่อแม่พันธุ์นะคะปลาบ่อขนาด800ตารางเมตรเนี่ยเราจะใส่ประมาณสัก20คู่
20 คู่
20คู่เนี่ยต้นทุนก็ประมาณสัก5,000ถึง6,000บาทค่ะ
5,000 6,000 บาทต่อพ่อแม่20 คู่
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะจะมีต้นทุนก็เรื่องของอาหารที่ใช้ เลี้ยงใช้อนุบาลนะคะลูกปลาอาหารนี่ก็อยู่ไม่เกิน20,000ถึง20,000บาทนะคะอยู่ประมาณนี้ค่ะ
ครับ อยู่ประมาณ 20,000 นะครับรวมพ่อแม่ปลารวมแล้วก็ตกอยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ 2,000 ถึง 30,000เนี่ยค่ะ
2,000 ถึง 30,000 บาทคราวนี้ 2,000 ถึง
ค่ะ ค่ะ
30,000 บาทนี่คือต้นทุนเฉพาะ
ต้นทุน
ในเรื่องของพ่อแม่ปลากับอาหาร
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับแต่บ่อก็แล้วแต่คนเนี่ยจะเตรียมจะใช้อะไรเป็นบ่อ
ใช่ ใช่ค่ะ
ผอ.ครับสำหรับลูกพันธุ์ปลานะครับที่ปลากรายที่ขายกันเนี่ยเราใช้เวลากี่เดือนและขายได้ราคาเท่าไหร่ครับผอ.
ค่ะ ขั้นต้นนะคะก็จะใช้เวลาประมาณ60วันสำหรับลูกปลาขนาด3-5เซนนะคะจะขายอยู่ที่3บาท
ครับ ครับ
และหลังจากนั้นอนุบาลไปอีก20วันนะคะอายุประมาณ80วันเนี่ยความยาวจะประมาณสัก5-7เซนขายอยู่ที่ตัวละ5บาทค่ะสำหรับเกษตรกรนะคะก็สามารถขายได้อยู่ที่ประมาณ2บาทขึ้นไปนะคะจนถึง5บาท
อาจจะแพงกว่านี้ก็ได้แล้ว
จะแพงกว่านี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อแล้วแต่เขา
ถ้าส่งเป็นปลาสวยงามก็จะราคาแพงกว่านี้อีกนะคะอาจจะขึ้นไปถึง 20บาทถึง25บาทนะคะ
เท่าไหร่ครับถ้าเป็นปลาสวยงาม โอ้โหถ้าปลาสวยงามเขาดูยังไงครับ
ค่ะ ก็อาจจะคัดนิดนึงให้มีลวดลายสวยงามอาจจะมีจุดครบ
ฮะ ครับ
9จุดอะไรตามเคล็ดลับตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นปลาที่มีเคล็ด
มีเคล็ดค่ะ
อ๋อเป็นปลาที่แบบ
ก้าวหน้าก้าวหลังก้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles> ค่ะใช่ค่ะ
เอานะอ๋อครับโหอย่างนี้เลย คราวนี้มันจะเป็นตัวเงินวันเท่าไหร่ครับถ้าเราขายได้ในลักษณะ60วันมั่ง80วันบ้างนี้
ถ้าจากที่เรามีปลาประมาณ20คู่นะคะเลี้ยงไปทั้งปีเลยไข่ทั้งปีเลย
ครับ ครับ
ตัวเงินออกมาก็จะประมาณอยู่ประมาณแสนถึง120,000บาทอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ครับ หากต้นทุนประมาณสัก30,000
30,000 40,000อยู่ในช่วงนี้ต้นทุนได้กำไรเห็นค่ะ
ครับ กำไรเห็นเลย
นะคะอยู่ที่เราแต่กำไรมากกำไรน้อยอยู่ที่เรานะคะว่าจะขยันไหมอดทนไหมหรือมีความขยันมากขยันน้อยค่ะอยู่ที่เราค่ะความละเอียดมากละเอียดน้อย
ครับ อ๋อครับ อันนี้คือต่อฤดูการเพาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
กี่เดือนนะฮะ
ประมาณช่วงเพาะก็อยู่ประมาณสัก6เดือนค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
กำไรก็ประมาณโอ้โหประมาณ 90,000 ได้
ประมาณนั้นค่ะ 70,000 70,000อัพอะค่ะ
นะ 70,000อัพถึง
ค่ะ
90,000
ค่ะ
ได้นะอย่างนี้ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อหนึ่งรอบการเพาะโอ้โหอย่างนี้
ค่ะค่ะจะต้องรู้จักใช้วัสดุพื้นบ้านบ้างอะไรบ้างมาเป็นอาหารอย่างเงี้ยค่ะได้เลยค่ะ
ครับผม ครับ งั้นวิธีการเพาะจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเบรกหน้าผอ.
สำหรับเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ ค่ะเดี๋ยว ค่ะ
สอนทักนิดนึง
ค่ะเดี๋ยวไปชมกันค่ะว่าทำยังไงใช่ค่ะของจริงๆค่ะโอเค
ไปชมกันดีกว่าเลยดีกว่าไปเลยครับผมครับ โอ้ครับผอ.ครับที่เรามายืนตรงนี้เป็นบ่อ
ค่ะบ่อพ่อแม่พันธุ์ค่ะ
พ่อแม่พันธุ์นี่เขากำลังจะตีอวนให้เราดู
ใช่ค่ะเป็น
ใช่ไหมครับว่าพ่อแม่พันธุ์เป็นยังไง
รุ่นแรกค่ะพ่อแม่พันธุ์รุ่นแรกที่จะนำมาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะปีแรกค่ะ
ครับ คราวนี้เราต้องมีขนาดเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ถึงจะมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ครับ
ค่ะ อายุก็ประมาณ1ปีครึ่งถึง2ปีค่ะน้ำหนักก็ประมาณกิโลครึ่งถึง2กิโลกรัมค่ะ
ครับผม ครับคราวนี้
ค่ะ
การมาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับผอ.
ค่ะ
มันส่วนมากประมงหรือว่าการเลี้ยงสัตว์ทุกอย่างต้องมีการเตรียมตัว
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ให้เขาต้องเตรียมตัวยังไง
ในช่วงก่อนฤดูสืบพันธุ์วางไข่นะคะเราจะผสมอาหารพิเศษให้รับประทานค่ะให้กินเลยใช่ค่ะ
ครับ อาหารพิเศษเลยบำรุงกำลังชูกำลังให้บ่าวสาว
ค่ะบำรุงก่อนค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อะไรครับมีอะไรบ้าง
เราก็จะผสมปลาเป็ด ไปในอาหารนะคะอาหารปกติเราให้โปรตีน
ปลาเป็ด
32% อยู่แล้วเป็นอาหารเม็ดลอยน้ำนะคะเราไปบดค่ะ
ครับ ครับ
แช่น้ำพอนิ่มแล้วก็บดแล้วก็ผสมกับปลาเป็ดเข้าไปนะคะ
บด อ๋อก็เข้าเครื่องบดเลย
อัตราส่วน2ต่อ1ค่ะ
2 ต่อ 1
อาหารเม็ด2กิโลกรัมแล้วก็ปลาเป็ด1กิโลกรัมค่ะ
ครับ ต้องมีเสริมอะไรอีกไหมครับอย่างนี้
ก็จะเสริมวิตามินรวมนิดหน่อยค่ะ
ใส่เข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ
อาหารสูตรพิเศษนี้ให้ปลากินเพียงสัปดาห์ละครั้ง เพราะถ้าให้บ่อยน้ำจะเสียง่ายครับ ส่วนอาหารมื้อปกติจะให้อาหารเม็ดสูตรโปรตีน 32% วันละครั้งเท่านั้น ห้ามไม่ให้พ่อแม่พันธุ์อ้วนนะครับ เพราะจะให้ไข่ลดลง พ่อแม่พันธุ์ต้องเข้าคอร์สเตรียมตัวนาน 2 เดือน ด้วยการให้อาหารสูตรพิเศษ และกระตุ้นการวางไข่ด้วยการเปลี่ยนถ่ายน้ำทุก 2 สัปดาห์ครับ
ผอ.ครับให้ผมมาถือนี่เป็นไม้กับกระถางนี่คืออะไรครับเนี่ยผมก็ยังงงๆ
อัน นี้คือวัสดุสำหรับให้ปลากรายวางไข่นะคะปลาก็จะวางไข่ไปตามนี้ค่ะเพราะเป็นประเภทไข่ติดค่ะติดวัสดุค่ะ
ให้เขาวางไข่ ไข่ติด อ๋อครับ
ค่ะ
คือถ้าเกิดธรรมชาติแล้วเขาจะไข่กับอะไรปกติธรรมชาติ
จะติดกับรากพันไม้น้ำหรือตอไม้ที่อยู่ในน้ำนะคะ
อ๋อแต่เราประยุกต์
แต่เราประยุกต์แล้วค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถถอนตอทั้งตอไปอนุบาลได้ไปฟักได้นะคะเราก็เปลี่ยนเป็นกระถางค่ะ
พอเป็นกระถาง เขาจะไข่กับวัสดุแข็งที่ตั้งๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปักไม้เพื่ออะไรครับตรงนี้
ปักไม้เพื่อเป็นมาร์กไว้ค่ะว่ากระถางอยู่ตรงไหนไม่งั้นเวลาลงไปจะลำบากหาไม่เจอค่ะในน้ำค่ะนะคะ
ครับ อ๋อครับ หลังจากปล่อยพ่อแม่ปลาไปแล้วก็ปักนี้ลงไป
ค่ะ ใช่ค่ะประมาณ 3-4 วันนะคะเราก็จะไปตรวจเช็คดูว่าปลาไข่หรือยัง
ครับ อย่างที่น้องก็ทำข้างหลังนี้
ใช่ค่ะเหมือนนี้เลยค่ะ
กระถางที่มีไข่ปลาแล้วให้ใส่ลงในกระมังที่บรรจุน้ำไว้เพื่อป้องกันไข่เสีย แล้วลำเลียงไปยังบ่อฟักและอนุบาลต่อไปครับ การฟักไข่และอนุบาลปลากรายควรทำในที่ร่ม ป้องกันแสงแดดและน้ำฝน เป็นบ่อซีเมนต์ขนาด 1x1 เมตร หรือใครจะใช้กระมังถังพลาสติกหรือลังโฟมก็ได้ครับ ใส่น้ำลึกแค่ 40 เซนติเมตร สามารถใช้น้ำธรรมชาติจากห้วยหนองคลองบึงได้โดยตรงเลยครับ ไม่ต้องปรับสภาพน้ำก่อน แต่มีข้อแม้ว่าถ้าเป็นภาชนะเล็กก็ใส่ไข่ปลาได้แค่ 1-2 กระถาง ส่วนบ่อซีเมนต์ขนาด 1 ตารางเมตร ก็จะใส่ได้ถึง 6 กระถาง หากปั๊มอากาศลงไปด้วยก็จะดีครับ จากนั้น 3 วันไข่ก็จะฟักเป็นตัว
เห็นผอ.บอกว่า ปลาที่เริ่มจะฟักแล้วเนี่ยฮะเราให้กินไรแดงเป็นอาหาร
ค่ะโดยให้กินอย่างเพียงพอค่ะ
เราให้ เพียงพอเลย
ค่ะวันละ2ครั้งค่ะ
2 ครั้งนะครับ2 ครั้งนี่คือแบบไรก็จะมีชีวิตอยู่ก็รวมอยู่กับปลาไปอย่างเงี้ยเขาหิวก็กินกันเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหิวกินค่ะ
อ๋ออย่างนั้นเองเป็นสังคมที่ก็ว่าจะมีความสุขกันอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
เพราะเขาเป็นปลากินเนื้อค่ะถ้าเกิดว่าไม่ไรไม่เพียงพอนะเขาก็จะกินกันเองได้
ไปอย่างเงี้ย ครับ
ค่ะ
คราวนี้ถึงเวลาแล้วมันจะต้องเปลี่ยนอาหารอะไรกันตอนไหนไหมฮะ
ก็เลี้ยงไปประมาณ 25-30 วัน
ครับ
เราก็จะเริ่มปรับเปลี่ยนอาหารจากไรแดงอาหารมีชีวิตเนี่ยให้เป็นอาหารสมทบ
ครับ ครับ
ประเภท อาหารเม็ดลอยน้ำนะคะเป็นอาหารสำเร็จรูปเปอร์เซ็นต์โปรตีนประมาณ
ครับ
40%
ครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นอาหารโปรตีน 40%
ก็จะให้ในมื้อเช้านะคะมื้อเช้าเริ่มให้อาหารชนิดนี้แล้วบ่ายก็จะให้ไรแดงเสริมเข้าไป
ครับ ครับ บ่ายคือช่วงประมาณบ่ายกี่โมง
ช่วงประมาณบ่าย 3 โมงบ่าย 4 โมงอะค่ะก็จะให้เป็นไรแดงอย่างเพียงพอนะคะ
บ่าย 3บ่าย 4 ครับ
ก็จะให้ทิ้งไว้เลยค่ะอย่างเพียง
ครับ
เพื่อรักษาความสะอาดในบ่อ ทุกๆวันจะต้องดูดตะกอนที่ก้นบ่อออก แล้วเติมน้ำใหม่ อายุครบ 60 วันหรือ 2 เดือน ก็ขายลูกปลาได้แล้วครับ
โอ้คุณผู้ชมครับผอ.ให้อาวุธไว้ในมือแล้วครับนี่คือตาข่ายอวน <laughs> สวิง
สวิงค่ะสวิงค่ะ สวิงค่ะ
<laughs> อันนี้คือที่พาดูเขาพร้อมจะขายแล้วเป็นปลาไซส์ไหนครับอันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้ 3-5 เซนค่ะกินอาหารเม็ดแล้วค่ะ
ใช้เวลาเลี้ยงกี่เดือนนะอันนี้
60 วันค่ะ
60 วันขายอยู่ตัวเท่าไหร่ครับผอ.
ค่ะ ตัวละ 3 บาทค่ะ
ตัวละ3 บาทใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดท้องตลาดถ้าเกษตรกรเพาะได้จะขายจะสูงต่ำกว่านี้แล้วแต่
ค่ะ ได้ค่ะแล้วแต่เกษตรกรเลยค่ะ
ได้ใช่ไหมฮะ อยากเห็นหน้าตาเขาเป็นยังไง
ค่ะเดี๋ยวชมนะคะ
ตักนิดนึงครับ
ตักได้เลยค่ะน้องตักได้เลย
บ่อนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ได้ค่ะเหมือนกันค่ะ
โอ้โหลองดูครับอ๋อนี่ครับผมใกล้สวยแล้วกันครับ
นี่สวยกว่าค่ะ
อย่างนี้นะครับ
นี่ค่ะ3 บาท
3-5 เซนนะครับ
ค่ะแต่จริงๆก็เกินไซส์แล้วอะค่ะก็ยังขายอยู่3 บาทอยู่ค่ะ
อ๋อครับผม ราคาประมาณ3 บาท
ค่ะ
ที่เกษตรกรซื้อไปเลี้ยงก็คือไซส์นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้กินอาหารเม็ดแล้วสำเร็จรูปแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ทำไมเขายังไม่มีจุดครับอันนี้ครับ
ก็จะมีลายพาดตามตัวถ้าสังเกตดีๆนะคะจะเห็นว่ามีลายพาดตามตัวเนี่ยค่ะ
ครับ อ๋อ
เป็นลายเห็นไหมคะเนี่ยลาย
เป็นลายนะฮะ
ลายค่ะออกลายค่ะนี่
อ๋อครับ
ลายเนาะ
ตัวเล็กแค่นี้ออกลายแล้วนะฮะมันยังลายเหมือนกันนะฮะโอ้โหอ๋อมีลายจริงๆครับเห็นแล้วเห็นแล้วครับ
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ มีลายค่ะมีลายพาดตามลำตัวค่ะ
ลายเสือซะด้วยนะครับถ้าเป็นลูกหมูป่าก็ลายแตงไทย
<chuckles> เพราะว่าโตขึ้นอีกนิดนึงลายเขาจะลบไปตามมาด้วยจุดแทนเป็นจุดแทนค่ะค่ะ
อ๋อครับผม อันนี้ก็คือถ้าเราเพาะประมาณ20 คู่นะครับ
ค่ะ
จะได้ลูกปลาประมาณเท่าไหร่นะครับที่ผอบอกไว้
ประมาณ 40,000 ตัวค่ะ
40,000 ตัวถ้าคิดตัว 3บาท
ค่ะ ไซส์นี้นะคะ3 บาทก็ 4 32ง่ายๆค่ะ 120,000 ค่ะ
คิดตัว3 บาท สี่ 32 ได้120,000
ค่ะประมาณนั้นค่ะ
หัก ต้นทุนเด็ดสลตีอะไรไปแล้วประมาณ 30,000
30,000 40,000
30,000 40,000 อาตีไปก็มีรายได้ประมาณสัก
7-8 หมื่น
รุ่น 7-8 หมื่น
ค่ะ ไม่รวมค่าแรงเรานะ
ใน ไม่รวมค่าแรงอันนี้คือในรอบ
อ่า ใช่ค่ะ
หนึ่งรอบการเพาะ
ใช่ค่ะ
ของ1 ปี
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่เห็นว่าจะมีปลาไซส์ใหญ่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะด้านนู้นเลยค่ะ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
หากเลี้ยงต่อไปอีก 20 วัน ลูกปลากรายก็จะมีความยาวเพิ่มขึ้นเป็น 5-7 เซนติเมตร จำหน่ายได้ในราคาที่สูงขึ้นไปอีก นอกจากนี้ผู้รับซื้อบางรายยังจำหน่ายปลากรายเป็นปลาสวยงาม โดยให้ราคาตัวละ 15-20 บาทอีกด้วยครับ
อันนี้พูดถึงว่าถ้าเรานะครับถ้าเรามีประมาณ 40,000 ตัว แล้วขายตัวละ5
ค่ะ
บาทเราก็มีรายได้ประมาณสัก
ค่ะ
200,000
ใช่ค่ะประมาณนั้น
200,000 แล้วต้นทุนเราจะเพิ่มขึ้นอีกไหมครับจากเลี้ยงละ 6 เดือน
ต้นทุนก็จะเป็นค่าอาหารนะคะก็ประมาณสัก5,000
ครับ
6,000ถึง10,000นะคะก็จะมีค่าจัดการอื่นๆอีกเล็กน้อยก็อยู่ประมาณ 10,000
ครับ ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
โอ้ก็ได้ราคาได้กำไรดี
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วอีกเรื่องหนึ่งครับผอ.ครับในเรื่องของการตลาดอยากให้ผอ.แนะนำนิดนึงว่าคนที่เพาะปลากรายขายนี่จะทำตลาดกันยังไง
ค่ะ
นะครับ
เอ่อ
เดี๋ยวเราสักเบรกหน้าดีกว่า
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้
ดีไหมผอ.นะครับเดี๋ยว เบรกหน้าครับคุณผู้ชมครับเรามาดูกันว่าการตลาดที่จะขายลูกพันธุ์ปลากรายขายกันยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามชมครับโอเคครับ คุณผู้ชมครับนี่แหละครับเข้าเบรก3แล้วครับคุณผู้ชมที่สนใจจะเพาะพันธุ์ปลากรายขายนะครับอาจจะสงสัยว่าเพาะแล้วจะขายอย่างไรมี ที่ขายที่ไหนได้นะครับต้องสอบถามผอ.ดูครับถามผอ.นะครับว่า
ค่ะ
ต้องกังวลไหมครับถ้าผมจะเพาะปลากรายขายแล้วจะมีที่ขายได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ต้องกังวลเลยค่ะขอให้มีขายอย่างเดียวอะขายได้อยู่แล้วค่ะขอให้มีปลาค่ะขายได้อยู่แล้วค่ะ
เหรอครับ เป็นเพราะอะไรครับทุกวันนี้
ทุกวันนี้มีความต้องการในการเลี้ยงปลาทุกชนิดค่ะ
อืม
ต้องการมากเลยค่ะ
ไม่ใช่ปลากรายอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ครับอย่างปีนี้ปัญหาเรื่องน้ำมันทั่วประเทศเลย
ค่ะ
มันทำให้ความต้องการเรื่องของปลาในแผ่วลงไหม
อ๋อไม่แผ่วนะคะโอ้โฮตอนนี้
ครับ
ยิ่งมีคนเลี้ยงกันมากขึ้นค่ะเพราะว่าเนื่องจากค่าครองชีพมันสูงขึ้นด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
อืม อืม
แล้วปลากรายเนี่ยเป็นปลาที่ทนทานพอสมควรนะคะ
อ๋อ
น้ำน้อยก็ยังเลี้ยงได้
ครับ
นะคะ
เห็นตัวเขาบอบบางผมนึกว่ามันแบบปลาแบบอย่างเงี้ยแล้วอ่อนแอน
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่อ้อนแอ้นค่ะเลี้ยงได้อึดค่ะค่อนข้างอึด
อึดเลยใช่ไหมฮะโอ้โหแล้วมองตลาดเรื่องของการไปทำอาหารแปรรูปอะไรทั้งหลาย
เอ่อ
ได้ไหมครับ
ได้ทุกอย่างเลยค่ะทั้งแหนมทำแหนมได้ทำลาบได้
ครับ
ยำได้ ลวกจิ้มได้ก๋วยเตี๋ยวได้นะคะทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ ทุกวันนี้ความนิยมในการกินเยอะไหมฮะ
ค่อนข้างเยอะค่ะอย่างเช่นทอดมันปลากรายจะเห็นว่าเมนูปลากรายทอดมันเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเขียวหวานปลากราย
อืม อ๋อครับ
ค่ะ
ถ้าผมเป็นฟาร์มเพาะผมจำเป็นไหมครับว่าผมต้องอยู่ภาคกลางภาคอะไรอย่างที่นี่ว่าภาคกลางอยู่เนี่ย
ค่ะ อ๋อไม่จำเป็นค่ะ
ครับ
อยู่ตรงไหนก็ได้ค่ะเพราะตอนนี้ปลากรายสามารถไปเลี้ยงได้ทุกที่แล้วนะคะ
ในทุกที่แล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่ากินอาหารสำเร็จรูปได้นะคะ
อ๋อครับผมเอาแล้วเกิดผมมีฟาร์มขึ้นมาแล้วผมอยากจะให้เขามาซื้อผมเนี่ยผมจะทำยังไงล่ะครับถ้างั้น
ใช่ค่ะ อ๋อง่ายๆค่ะ อนุบาลลูกปลาให้มีคุณภาพ
ครับ
นะคะอย่าส่งขายปลาที่ไม่มีคุณภาพอย่างเดียวค่ะใช้ได้เลยค่ะ
ให้ปลาดี
แค่ตั้งป้ายชื่อไว้หน้าร้านหน่อยหน้าบ้านหน่อยว่ามีปลาขายมีพันธุ์ปลาอะไรขายอย่างเงี้ยมีปลาขายปลาจำหน่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆครับ อืม
ถ้าลูกค้าก็จะบอกต่อกันไปเรื่อยถ้าปลาเรามีคุณภาพนะคะ
อ๋อคือถ้าแปะป้ายเขารู้เขาก็มาซื้อแล้ว
อยู่ที่เราใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ต้องเป็นปลาที่มีคุณภาพ
มีใช่ค่ะ
เลี้ยงแล้วรอดตายสูง
ใช่มีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตัวเองเท่านั้นเองค่ะยังไปได้อยู่
หรือว่ามีไหมครับคนที่เลี้ยงทั้งปลานิลปลากายปลาอะไรหลายอย่าง
ก็มีนะคะส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงปลานิลไปก่อนแล้วตอนนี้ถ้าเกิดเป็นปลานิลที่มันออกลูกได้เองอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเอาปลากรายลงไปเลี้ยงเพื่อเก็บลูกปลานิลกินไม่งั้นปลานิลมันจะไม่ค่อยโตค่ะแต่นี้ปลากรายก็จะเป็นรายได้เสริมสำหรับฟาร์มปลานิลตรงนี้ค่ะก็จะมีเลี้ยงอยู่ค่ะ
ครับ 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 อ๋อ อ๋อเหมือนกับไปกินลูกปลานิลที่เขาไม่ตั้งใจจะให้เพาะขึ้น่อะไรอย่างนี้
ใช ใช่ค่ะ
ผมมันก็ดุร้ายเหมือนกันนะเห็นหน้าตามันแบบสะแอะสะแอะอย่างเงี้ยนะโอ้โหมันก็
<laughs> ก็ <laughs> โดยธรรมชาติก็เป็นปลากินเนื้ออยู่แล้วค่ะค่ะ
ครับ
มีทั้งเกษตรกรและผู้ค้าพันธุ์ปลาจากจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย นครสวรรค์ อุทัยธานี สิงห์บุรี และอ่างทอง มาซื้อพันธุ์ปลาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดลพบุรี วันนี้เราพบกับผู้ค้าพันธุ์ปลาอีกคนหนึ่งครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราโชคดีนะครับเจอกับพ่อค้าพันธุ์ปลานะครับที่มาซื้อพันธุ์ปลาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดลพบุรีนะครับพี่กมลนะครับโอ้โหพี่กมลนี่ ขายพันธุ์ปลาที่ไหนที่ลพบุรีสิงห์บุรีครับพี่ที่ทำ
ผมขายที่ลพบุรีครับ
ลพบุรีใช่ไหมฮะ
แต่บ้านอยู่สิงห์บุรีครับ
อ๋อได้บ้านอยู่คือเป็นคนสองจังหวัด
ครับผมเขตติดต่อครับ
นะฮะ แต่พี่เหมือนไข่ป้างมากเลยนะผม
<laughs>
<laughs> ดูนึกว่าจะออกอัลบั้มเพลงใหม่ ขายพันธุ์ปลามานานยังครับพี่
ก็7-8 ปีแล้วครับ
7-8 ปี
ครับผม
ได้ข่าวว่าพี่ซื้อพันธุ์ปลากรายจากศูนย์ประมงลพบุรีด้วย
ซื้อครับซื้อครับ
ครับผมซื้อไปแล้วพูดถึงว่าความนิยมของคนที่เอาไปเลี้ยงยังไงฮะเยอะไหมฮะพันธุ์ปลากรายนะฮะ
เยอะครับ
ครับ
ที่ศูนย์เนี่ยไม่พอจำหน่ายหรอกครับ
ครับอ๋ออย่างพี่เอาพันธุ์ปลาเอาพันธุ์ที่ศูนย์ด้วยไม่พอจำหน่ายแล้วไปเอาที่ไหนมาอีกถ้าอย่างนั้นฮะ
อ๋อก็มีแถวภาคเหนือครับแถวนครสวรรค์ขึ้นไปนะครับนครสวรรค์พิจิตรอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็ต้องขึ้นไปทางโน้นอีก
ครับผม
ทำไมคนต้องการปลากรายกันมากเพราะอะไรพี่เท่าที่ดู
ก็อาจจะเลี้ยงได้แล้วประสบความสำเร็จนะครับ
อืม
ประสบความสำเร็จแล้วอายุการเลี้ยงมันน้อยครับสั้นประมาณ9 เดือนเนี้ยครับ
อืมถ้าเทียบกับปลากินเนื้อตัวอื่นถือว่าเร็วนะครับ9 เดือน
เร็วครับเร็วเพราะว่าราคาดีกว่าด้วย
อืม
อย่างปลาดุกกับมันเร็วจริงแต่ว่า ราคามันถูกกว่าครับ
อ๋อปลากรายเนี่ยแพง
ครับผม ครับผม
ถ้าขายเป็นปลาเนื้อเขาขายกันโลเท่าไหร่ปลากรายอย่างนี้
ก็ ราคาท้องตลาดที่เขารับกันก็ประมาณ80ถึง80 90อะครับ
80 90กำไรไหมคนเลี้ยงพี่ถ้าเกิดถ้าเลี้ยงขายเนื้อเนี่ย
ครับผม กำไรครับ
เหรอฮะต้น
กำไรครึ่งหนึ่งเลยครับ
ครึ่งครึ่งก็ถือว่าเป็นปลาที่น่าเลี้ยง
ครับผม
นะ มาแรงไอ้คำว่ามาแรงแรงยังไงพี่เท่าที่ดูแรงยังไงเท่าที่ดูสังเกต
ก็เขาสั่งเยอะครับ
อืม
ลูกปลามาสั่งมาเขาเลี้ยงเยอะครับพูดถึง
อืม
ก็อาจจะประสบความสำเร็จด้วยใช่ไหมล่ะเขาก็เลย
อืม
เหมือนแบบเคยเลี้ยง
ครับ
คือปีนี้สัก2,000เงี้ยสมมติเขาสั่ง2,000แล้ว
ครับ
พอต่อมาก็สั่งเพิ่มขึ้นเป็น5,000
อืม
6,000นี่ครับ
ครับ ถือว่าเลี้ยงง่ายหรือเลี้ยงยากกว่าปลาอื่นครับเท่าที่ดูเนี่ย
ง่ายกว่าครับมันทนด้วยครับ ทนต่อโรคด้วยครับตายยาก
หายากอะฮะแต่ผมดูมันเหมือนบอบบางแต่จริงไม่บอบบางเลยใช่ไหม
ครับผม ไม่บอบบางครับ
โอ้โห
ทนครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับงั้นแปลว่าเป็นปลาที่น่าเลี้ยง
ครับ ครับผม
นะครับเดี๋ยวฝากเนื้อฝากตัวนะครับ เดี๋ยวเผื่อจะซื้อพันธุ์ปลาจากพี่ไปเลี้ยงบ้างนะพี่เผื่อไปเป็นเศรษฐีเขาบ้างนะครับ
ครับ ครับ ได้ได้ได้ครับ
เยี่ยมไหมครับอาชีพนี้
<laughs> เยี่ยมครับ
เยี่ยมมากโอเคครับพี่เยี่ยมเลยครับ
ในสัปดาห์หน้า ทีมงานเศรษฐีเกษตรจะพาไปตามรอยการเลี้ยงปลากรายจำหน่ายเป็นปลาเนื้อที่จังหวัดกำแพงเพชร มีรายได้ถึงบ่อละ 180,000 บาท อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
โอ้โหอาหารทำจากลูกชิ้นปลากรายทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับถ้าใครสนใจนะครับการเพาะเลี้ยงปลากรายนะครับรีบเพาะเองเลยครับช่วงนี้เพราะว่าพ่อแม่พันธุ์ธรรมชาติน้อยมากครับถ้าไม่รู้วิธีก็มาปรึกษากรมประมงได้ครับโอ้โหและรายการเศรษฐีเกษตรนะครับสามารถติดตามชมได้ทุกวันเสาร์ย้ายเวลาแล้วนะครับเป็นวันเสาร์เวลา 10:30 นครับอย่าลืมติดตามชมมีสาระน่ารู้มากมายเลยครับเนี่ยวันนี้ผมอยากรู้นะครับว่าลูกชิ้นปลากรายเนี่ยของจริงไหมครับเนี่ย
ครับถ้าอยากรู้นะครับวันนี้เรามีหุ่นยนต์ทดสอบมานะครับ
โอ้โหเนี่ยลองเลยดีกว่าถ้าเป็นของแท้จะเป็นยังไงครับ
ของแท้นะครับจะแสดงอาการปลากายออกมานะครับ
โอ้นี่ปลากรายโอ้โหนี่คือปลากรายแท้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้คือของแท้ครับผม
โอ้โหเยี่ยมมาก